ให้มันพดก่อน
นี่ตอนสิลาบซี้นพี่น้อง ซื้อซี้นเบิ่ง 120,000 น้อยเดียวหนึ่งเนาะ เอาไว้ มึงบ่อยากกินขนมบ่ อยากกินขนม เที่ยงก็บ่กิน บ่กินนะ
เมย เมยอยู่รถ
รถเป็นเบอร์
เป็นคนขี่แล้วก็ยู้
ผู้หนึ่งขี่ผู้หนึ่งยู้ โอ้ย
กะเติน แล้วก็หมู่ขี่แล้วกะเตินคุ้ม ขี่แล้วกะเตินคุ้ม
เบอร์โทรอีไว้ก็ไม่ได้บ่จ๊ะ
ได้ ไม่ได้ ลบ มาแล้ว มาแล้ว เออ อันเอานอนอยู่บ่งานพูดมาได้
ลาบเราว่าถามมาดูเขา เราซอยลาบได้
ลาบบ่ นี่ลาบนั่นบ่ ลาบมันซี่บ่ ได้บ่ บีชาวบ้านนะ ได้นะ
บีไม่ได้เด้
ได้ เอามาโลด
เฮ็ดลาบแล้ววะนี่
เออ เฮ็ดลาบ เอาหัวมาได้
ฮะ เออ จับห่อดูบ่ จับเข้ามา จี้เส้นนี้พอ พอละ มันสิเมียนเต็ม จับเข้ามานี่ โอ้ย ตายเลย นี่
พอ พอ พอ
ยังได
ยังเลยนะ เป็นวิ
ก็บ่ได้เฮ็ดแฮง
ยังบ่ ยังบ่ ยังบ่
เด็ดดูยอดผักกาดแต่นั่นน่ะ ขะแยงไหนเหรอ เค้ก เค้ก เด็ดผักขะแยงเหรอป้า
ฮะ
เด็ดผักขะแยงเหรอ
เพื่อน้ำตาล
ผักขะแยง
เด็ดยอดผักขะแยง
แม่น
จักแล้ว
ยากก็ได้อันกินเนี่ยก็ได้น้ำตาล พูดอีร้อยนั่งในสายก็ลูกนะไป โอ้สาย
ไป
เอ๊ะน่ะ เออ
มันก็ยังเปื่อย มันยังไม่ออก
เป็นไงมันบ่สุก
มันเปื่อยบ่ แม่นเลย
มันเฮิงบ่
ต้มปลาค่อน้อยอันนี้ค่ะ ใส่อันหัวสิไคร้ใบขี้หูดแล้วเรียบร้อย
สิลาบอะไรเลยสิมันทำไง
สาว
เออ
120,000 ได้หั่นน่ะ
ได้เด้
ต้มปลาค่อแล้วก็สิแกงหน่อไม้ เฮ็ดกินเช้าแล้วเที่ยงเลย ป้า เฮ็ดมุ่นขนาดนั้นเฮ็ดตอนหน่อไม้นี่
เดี๋ยวถามเหมือนเดิมมา
เด้ ในตู้นี่นะวะ นี่ในตู้นี่นะ อีสาวเอาเด้ อันหนึ่งค่ะ ถามมาก็ เออ ไปเถาะทิ่มน้ำ ประหยัดใส่
เอาน้อย
ผักนี่นะ ฮะ คันแม่นโทรเฮ้อเอาโฮสิคะโฮข้ามันก็มีทันหน่อยสิเจ้าเนาะ
ลูกเนาะ
ว่าบุญว่าคันสิให้เพิ่นมานี่นะ
บ่ให้โทร
บอกแล้วอีสาวบอกแล้ว
เดี๋ยวหาเนาะ
บอกว่าสิไปหาอยู่หากิน พากันวนกันเฮ็ดกินอยู่นี่ก็กระถึกอยู่เนาะ
ซอยน้ำผัก
ห้าวหัวเปิดได้ ล้างก่อนจานนี้ไม่ได้ล้างนะ
ไปไว้ล้างเท่าแน่มันก็ว่า ไปเอาอีก ขอเชื่อแล้ว เชื่อต้มปลาค่อแน่
เปื่อยแล้วลูก
โทรศัพท์ก่อน
โมงปุ๊บอ่ะ
เออ กดเลย เออ กดที่ไหน
กดมันโทรหาอันบ่ม่อน ถามมันน้ำมันเลย มันไปได้ฮอดไส ฮอดบ่แกงกอก
ฮอดบ่แกงกอก มือสองคนเด้อ มันพากันวิ่งผู้หนึ่ง
ตายแล้ว น้ำมันรถแบบนี้เนาะ
ไว้เลย
โอ้โห ไปหาเซนมาหาเซน
ไอ้จุก จุกตาย
หนังทุ่ม
เออ เห็นไหม
ไอ้มีดจะเอาใส่ขึ้นรถหรือเปล่า
มีดนะ บ่นะ
เอาเขาปาไว้ถึงหัวมันเนาะ
มีดเมื่อคืนเนี่ยเห็นปะ
ไผมีด มีดบ่
พับไปได้ยังไง ใช่เลย
เพลอไว้มีดนะ เมื่อคืนนี้เอามือนะบ่ไว้อันน่ะ ย่อนะ สิ้นเด้ สิ้นหมูเด้
เอาคนเดียวจะเอาใส่กระเป๋า
อย่ามาซอยอยู่เฮือนเฮานะ เฮ็ดได้เมียบ่อยู่แล้ว เมียบ่อยู่แล้ววะ สุกเลยติเนาะปลาค่อนี่ ต้มปลาค่อเฮานี่สุกเลยติเนาะ
เสียงมุนซำไดบาดนี่ อ้าว ไปเนาะ เราก็ได้เนาะ
อยู่เวียงนี่นะ
ฮะ อยู่เวียงบ่
พอเลย ซาแมวชวนไปเซอ
ข่อยขี่ลงเมืองพอดี สวนทางกับเพิ่นมาเนาะ
ขี่รถใหญ่ไปบ่
เราขี่รถจักรไป เอาให้พี่ได้สีเหลืองสีผักได้
แซ่บ
ค่ะ อีพ่อจะมาบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ ต้มปลาค่อน้อยพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ยอดผักกะแยง มะขามอ่อน เออ ยอดมะขามแทนที่ใส่จะโดน
อ่ะ เหี่ยวลง เอาอันนั้น เอาลงโคตรแล้ว อันนั้นได้ ใส่ผักแยงลง ใส่ผักลง
เซาเขียวเลย
เอาไปแล้ว ประมาณนี้
แล้วซื้อตลาดน้อยสู่กินแด่
ซื้อตลาดน้อยว่ะ เราก็มีหายแล้วตลาดน้อยเนาะ
เงินไม่ทันได้แกะตะจี้น่ะ
มันเป็นซ้ำบ่ดี มันไม่ได้เป็นทนเงินซ้ำ มื้อวานนี่นะ มาแล้วก็ค่อยไปส่งขึ้นรถโดยสารโลด
รู้จักความ
เออ มันรู้จักความนะ มีได้เงินกี่บาทกีบอย่างน้อยกะ ถุงเท่าเลอนี่นะ
กูเอาดิดอก
ถุงเท่าเลอนี่นะ
ได้ 10,000 ถูก
10,000 เลย
บ้านเฮานี่คือบ้านสวรรค์ได้แพง
มันสั่งเอาโลดเลยได้ จักละเอาเพื่อกูไง โอ้ เอาอันนี้กินลิ้นก่อน
ขนมครก
ถุงเท่าไหร่นี่กะ
เดี๋ยวซื้อให้ขนมเขาซื้อมื้อเช้านี่นะ ขนมยืดจืดนะ เพื่อหิ้วเฮาไว้นะ
ไปพอ
ขนมจืดมันแต่แล้วนะ
โอ้ย
แบบนี้เนี่ยเราก็ได้เงินแล้วเนาะ เออ โทรกบเจ้านะ
ถุงเท่าได้กบเฮ้ย
ฮะ กบเลี้ยงบ่ กบเลี้ยง
ธรรมชาติ กบธรรมชาติแล้ว 25,000
เลยนั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็ทำนี่เลย
ธรรมดา
คันกบเลี้ยงแล้ว คันกบบ้านเฮาน่ะโอเคอยู่นี่ ธรรมชาติ 20,000 ได้บ่
เอาแล้วนี่มัน
20,000 หายบ่
ตลาดน้อย
สองถุงน่ะ
เอาบ่
อันนี้เขาเลย
เอาเดี๋ยวว่าซื้อเยอะมากิน ซื้อรถ
แม่นธรรมชาติได้ บ้านเฮามีแต่เขาเลี้ยง
แม่นละวะ ไม่ได้แม่นกบเลี้ยงละวะ
คอยมีว่าละโตหาย คอยกินข้าวต้มเลี้ยงอีก
ซื้อหยังเอามาป้นกิน
ไปหาเยื่องกลางคืนได้
เอาบ่เขา
แม่นเพิ่น
จักละเจ้าคอย
แม่นเพิ่นเมง
เมง อันมัดทงนี่บ่ 10,000 นะ
บ่แล้ว อันหนึ่งเนาะ
เฮ้ย เว้าเลยก็ไปให้
เอาแล้วได้
ผู้หลายสิบเลย
15 แล้วตายจ่าย
5,000 บ่ขนมนั่นน่ะ
ตัวนี้ 5 ตัวนี้ 10 นี่ ตัวนั้นเด้ 10 อีก นั่น ตาห้าเด้อตายเอ้ย
แม่มันยังไม่ได้กินซ้ำ แม่มันไม่ได้ซื้อซ้ำในตลาดน้อยนี่ ลุงมาเอาก่อน
แม่มันแล้วนะ
เอานะ ตัวละ 25
25 ของกูนะ
เออ ของกูได้จ้ะ
กับของป้า
ความคิดคุยกัน
เอามือ รวมเหมือนลำนี้แหละ ไล่ตะกบเขา
และกบก็จ่ายเองดอก
เอากบก็ไล่ให้เด้อ กูมาจากกรุงเทพฯ นี่ไปดูน้ำมือเอานี่
นี่แหละเขามีไล่
อาบอนคว้าซื้อ
ของ นี่เสือคองนี่เป็นเพิ่น
นะ นี่เสือนี่ก่อน
ได้บ่น้ำนะ เนี่ยน้ำลายนะ
มีได้น้ำนะ
ไอติมเด้อ เสือไอติมเด้อ
เออ บันเบอร์ที่ตัว
แม่ แกงหน่อไม้
แม่ก่อน
เฮ็ดหลายอย่างเนาะ หลายเมนู แกงหน่อไม้ ลาบซี้น
ครก เขาเบอร์อย่างอยู่
ครกอันเดียวบ่
ดับการใช่ไหม
อันนี้นะ เบอร์มาสั่ง สุกมาสั่ง
เชิญเลยเด้ นี่
จะหน่อยมัดไว้ก่อน ไม่ได้แกง นี่อีก อันนี้มีถ้วยหนึ่งมีกบเนาะ
ได้สัญญาณ
ติดต่อยากมานี่นะ มีสัญญาณ เด็ดเบอร์นั่น
เด้นี่
ยังไม่ได้แกงจ้ะ เอาก็เลือกขนมนี่นะกินได้ไหม ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวเจอกันไปทำมาขายเครื่อง
ยังคนเฮ็ดกินอยู่นี่สิไปกัน
ผู้เลย
แกงไม้ลาบซี้น
ผู้เลยโทรมานะ
แม่ว่าจะเอาโทรศัพท์ไลน์โทรไปจับแบต
เออ ทำเลย ถ้าตำเนาะ
เยอะ
กินเลย
เยอะเพ้อ
ลาบซี้น
โอ้ย
หม้อกะ
อยู่เด้อ สิเอามันอยู่ มันอยู่บ่หม้อนี่
แกงทิ่มใช่ไหมล่ะ
เออ มันอยู่เฮาไม่ได้ละหม้อนี่นะ
แม่งมาหา
มันพักก่อน
หาดเชื่อบ่
เออ แม่อย่าหาเด้อหม้อเด้อ คันมา
หม้อต้มเพียเจ้านี่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ขอเชียวมือนำ
จะเข็มจะมีเข็มเนาะ ปลาแดกนะ
ใหญ่สุดเลยบ่เนี่ย
น่าที่สุดเลยดิ มันไม่เยอะกว่านี้นะ
คนคือบ่ทุบ คือเฮาพาทุบนั้น ใส่ถุงยางทุบเอา
เห็นอยู่ด้านเยอะ พี่พล โอ้
ไม่ได้กินง่ายนี่เฮ็ด
อ้าว
ส่งถ้วยเลย
เดี๋ยวส่งตักเลย
เขาแม่ก่อนเขา
ยาดีกับพ่อ ยาดีกับพ่อ ป้าไปเรียนมา
เอานอนก่อน
อันนั้นก็ซุป เออ อันน่ะ อิหยังก็ส้มผักซื้อตลาดน้อย อันนี้ก็ตำหัวข่าสิใส่ลาบซี้นนี่นะ แกงหน่อไม้ เปิด ต้มปลาข่อก็ต้มแล้วแล้ว ปลาข่อก็ต้มแล้วเลย แกงหน่อไม้เพิ่นก็เฮ็ดสูตรบ้านเพิ่น แกงหน่อไม้มุ่นๆ
เปิดเอาโลดนะฮะแหละ เออ
กระทึกอยู่ คันมาบ้านมาเลยแล้วไม่ได้พากันทำมาหากิน เพิ่นได้พากันมานั่งกิน
พากันมาเฮ็ดกิน
พากันมาเฮ็ดกินแล้วก็มื้อเฮ็ดบ่ได้ บางเทื่อหั่นเนาะ มาหั่นนะ จักคาบก็ลิ คันอยู่หลายมื้อก็เฮ็ดกินแล้วก็นอนเว้ากันจักหน่อย ลมกันแล้วก็เฮ็ดกินต่อ สามคาบสี่คาบ อึกกระทึกอยู่หั่นแหละ อันนี้เฮาเฮ็ดกินบาดเดียวเด้อ ตอนเพลนี่เฮ็ดกินแกงหน่อไม้อันเก่าเขามันสิหยัง
มีเฮ็ดแล้ว
คันกินก็กินแบบง่ายๆเด้อ หมู่เทนเด้อ ตำมาโทมาแตงไปโลด
จับโคกปลาค่ะ
เบิ่งซี้น 130,000 สมมุติไปซื้อเป็นลาบ ส่ำกันมีจัก ซื้อตัวเขาลาบเนาะ
30 ก็ได้ ซี้นมัน 30 แล้วบ่
เบอร์มะนาวน้อยไม่ได้นะ ไม่ได้มาเสิร์ฟซ้ำเนาะ
มีแต่ว่า
หัวข่าก็มันอ่อนโพดเลยจ้ะ เบ้อ มันมีแซ่บว่าไปเพ้อ
อยู่บนเขาซอย
เขาบ่มีใบมะนาว
หัวข่าน่ะมีได้บ่ ตัวแก่กว่าหั่นน่ะลิ ก็คือเอาตัวอ่อนแท้
โอ้แล้ว
เด้ ทุบ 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 อันนั้น
ลองสไลด์
สไลด์ เอาบ่ มาดิบ อันนี้หนึ่งพา ป้า แต่จักคนได้เสื้อคน
นางบุญล้ำ จักคนนะ
จักหนึ่ง จักหนึ่งมื้ออาหารน่ะ
กดน้องเลยค่ะ
ต้มปลาค่อ
หนึ่ง สอง สาม
แบ่งสองแล้วบ่
สี่
ต้มปลาค่อแบ่งแล้วบ่ เสื้อเด็กๆ อยู่นี่มีกินนะ เสื้อต้มปลาค่อก็มาเฮอแล้วสาว อ้าว เขาคือมีตักมาเฮอจ้ะ
บ่ มีตักกันจ้ะ
สบายดี
โอ้โห เออ เนี่ย โอ้โห จบ จบ เด่นละสาวเขา กินข้าว กินข้าว สามัคคีพี่น้อง ข้าวสามัคคี ข้าวเช้าเป็นข้าวสวยเนาะ
แกงมาแต่เช้า
ต้มปลาค่อจ้ำแจ่ว ส้มผัก
แซ่บแซ่บ
แต่ตอนนั้นนี่แล้ว
แซ่บ
แต่จากนี้มาอยู่บ้านเฮามันก็จะ
เด็กน้อยกัน
เธอจะเจ๋งแม่มาเบอร์แม่ป้อน แม่วิ่งเข้ากลางบ้านแม่ เออ แม่ป้อนข้าว
ป้อน เดี๋ยวป้อนหน่อยนะ
ป้อนอะไร ป้อนแบบนี้กินอะไร
กินเองได้
เออ เด็กนั่น
กินเองครับ ไม่ต้องป้อน
ป้อนนะ